มาดูสายพันธุ์อีลอกในสวนผมนะครับโอ้อาจจะไม่ใช่อีลอกหางควายหรืออีลอกคันหอกที่เขาว่าสูงว่าใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ บ้านผมเรียกว่าอีลอกอีลายนะครับมันมีสองสายพันธุ์นะครับที่สวนผมก็จะมีสายพันธุ์เขียวออกจุดๆแบบนี้นะครับแล้วก็สายพันธุ์สีดำ ออกจุดๆแบบนี้นะครับดูลำเขานะครับเนี่ย ไม่ได้เล็กนะครับ โอ้สูงระดับอกผมเหมือนกันนะครับก้านดอก ดูกอนี้นะครับกอเดียวดูนะครับเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ ได้แบบนี้สักหมื่นกอนะครับโอ้โห สบายเลย <laughs> สวัสดียามเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้าหน่อยๆนะครับผมอยู่กับภารกิจ เก็บเมล็ดอีลอกนะครับหลังจากที่อาทิตย์ก่อนๆนี้นะครับได้ทำการห่อฝักของเขาไว้นะครับ กันพวกนกพวกไก่นะครับมากินผลสุกของเขานะครับตอนนี้บางฝักก็เริ่มสุก ทั้งฝักแล้วนะครับอ่าแล้วก็จะเริ่มเก็บนะครับแต่ไม่ใช่ได้เก็บทุกทุกฝักที่ห่อไว้นะ เป็นบางฝักนะครับบางฝักก็ยังยังไม่สุกนะครับ อ่าถ้าไหนสนใจเมล็ดอีลอกอ่าขายของก่อนสักหน่อยนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับตอนนี้ก็เริ่มสุกเริ่มมีจำหน่ายแล้วนะครับ <coughs> ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ฝักไหนสุกทั้งฝักนะครับก็เริ่มเก็บไป เก็บแล้วก็ไปผึ่งลมให้มันแห้งนะครับ <coughs> บรรยากาศป่า ยามเช้าก็ประมาณนี้นะครับ โซนนี้ก็เล็กบ้างใหญ่บ้างคล้าๆกันไปนะครับต้นไม้โอ้อากาศวันนี้ค่อนข้างหนาวนะครับ ตื่นมาเช้าๆต้องมาก่อกองไฟนั่งผิงกันนะ <laughs> ก่อกองไฟให้หมาน้อย <coughs> มาสู่โซนที่สองนะครับที่มี ต้นพันธุ์อีลอกที่ปลูกไว้นะครับ คือถ้าต้นไหนเขียวๆแบบนี้อยู่อ่ะยัง สดๆอยู่ก็ต้องบีบบีบดูนะครับว่าอ่าอย่างนี้ไม่ค่อยสุกหรอกนะครับต้นไหนที่มันเริ่มสุกทั้งฝักอ่ะส่วนใหญ่ ต้นมันจะเหี่ยวแห้งเลย พวกนี้ก็ยัง เริ่มสุกอยู่แต่ไม่สุกทั้งฝักนะครับก็เอาไว้ก่อน ดูดิเนี่ยยังเขียวๆอยู่เลยพวกนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเขียวๆเออเนี่ยเนี่ยถ้าฝักไหนสุกมันจะประมาณนี้นะครับเนี่ย ต้นมันก็จะเหี่ยวลงไปนะครับอย่างเงี้ยแดงทั้งฝักแล้วนะครับ แล้วก็จัดการ ฌาปนกิจมัน ชึบ ชึบอ่าเดี๋ยวจะค่อยไปแกะ เอาเมล็ดด้านในมัน อย่างนี้ต้นมันล้มเฉยๆนะครับยังสดอยู่ยังไม่แก่ อ่าอย่างนี้ได้นะครับต้นเหี่ยวๆแห้งๆอย่างเงี้ยแก่แล้ว ถ้าเราไม่มาห่อนะครับก็เสร็จไก่นะครับ <laughs> ไก่ก็จะมากินนะครับ <coughs> มีโซนไหนอีกวะ มีแค่นี้เหรอ ไม่เยอะเลยปีนี้ ตอนแรกว่าจะเก็บได้แบบตัวเองก็จะได้ปลูกในสวนแบบเยอะๆอะ ที่สวนผมก็ค่อยๆปลูกไปนะครับ ทีละห้าร้อยหลุมบ้างทีละพันหลุมนะครับ ตามที่เก็บเมล็ดได้มากได้น้อยนะครับปีไหนได้มากก็ปลูกได้เป็นพันหลุมนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่เกินสิบปีข้างหน้านะครับ ป่าเราก็จะเติบโตเป็นป่าใหญ่ ในป่าก็จะมีต้นอีลอก เป็นหมื่นหลุมนะครับ มีที่แกะหรือยังฝักนี้ ยัง แก่ยังวะ ยังไม่แก่เลย เฮ้ยฝักนี้เริ่มเหี่ยวแล้วตอนนี้ อ่าอย่างนี้ได้นะครับ ชึบอ่า ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพืช ที่น่าปลูกแล้วกันเนาะ เป็นผักป่า ที่คนค่อนข้างมองข้ามนะครับ ในธรรมชาติก็ไม่ค่อยมีต้นใหญ่ๆสักเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นป่าชุมชนอย่างเงี้ย ที่ชาวบ้านไปเก็บมาทำอาหารกันบ่อยๆนะครับต้นมันก็จะเล็กนะครับ อุ๊ยโดนอะไรกัด ต้นขาดเลย ก็ที่ตลาดเห็นเขาขายกันนะครับลำต้นมันนะครับต้นที่เขาถอนมา ก็ห้าต้นนะห้าต้นหกต้นต้นไม่ได้ใหญ่มากนะห้าหกต้นห้าหกลำว่างั้นเถอะ ยี่สิบบาทนะครับ เนี่ยต้นประมาณอย่างเงี้ย ไซส์นี้นะครับ ห้าหกลำนะยี่สิบบาทก็ถือว่าเป็น พืชที่มีราคาดี ฤดูกาลหนึ่งช่วงต้นฤดูฝนนะครับเขากินกัน เอาไปแกงส้มนะครับ ตรงนี้ได้ไหม เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆได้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  ผมว่าแกงส้มแล้วมันอร่อยมากนะตัวนี้ อีลอกเนี่ยอร่อยกว่าสายบัวสักสิบเท่าเลยนะผมว่า รสสัมผัสของของไอ้ลำต้นมันนะนะ มันแน่นมันแบบอื้อหือ สมกับที่คน <laughs> เขากินกันนะ ว่ามันอร่อยเนาะแต่ว่าต้องทำให้ถูกวิธีนะครับต้องทำเป็นแกงส้มแล้วก็ มันมีความคันถ้าทำไม่ถูกวิธีนะครับ ถ้าปลูกได้สักหมื่นหลุมเนี่ยหลุมหนึ่งมีห้าต้นสิบต้นเนี่ยแบบที่ผมขึ้นช่วงต้นคลิปให้ดูนะครับโอ้โห สบายเลยแบบนั้นนะครับพอถึงต้นฤดูฝนก็ จัดการถอนต้นมันขายนะครับ แล้วมันปลูกครั้งเดียวด้วยนะพืชพวกนี้ อาจช้าหน่อยตอนแรกเราสะสมพันธุ์นี่แหละนะครับ พอจะหาพันธุ์มาปลูกได้กว่ามันจะโตจนออกหมากออกอันนี้ใช่ไหม ก็ค่อยๆขยายไปแต่ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะ เพราะว่ามันอยู่ร่วมสวนป่าแบบนี้ได้แล้วเราไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องรดน้ำ ไม่ต้องพรวนดิน ปล่อยตามธรรมชาติได้เลยรอถึงเวลาแล้วก็เก็บไปแกงกินเก็บไปขายได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปอีกโซนหนึ่งก่อนแล้วกัน จะพาข้ามฟากไปอีกหนึ่งโซนนะครับ บางทีก็แทบไม่มี เวลามาเดินชมสวนตัวเอง <laughs> มัวแต่ไปทางอื่น ก็มีแบบนี้แหละนะครับมีภารกิจต้องมาเก็บเมล็ดอีลอกแบบนี้แหละนะครับ ก็พอได้เดินชมสวนโซนนั้นโซนนี้ไปทุกโซนนะครับ โซนนี้ก็มีหลายต้นนะอีลอกที่ห่อเมล็ดไว้นะครับ ต้นทำไมเขียวๆอยู่เลยยังยังไม่แก่กันเลย โห พวกนี้ผมจำได้นะผมเพาะเป็นแปลงก่อนทีแรกอะเหมือนแปลงผัก พอเป็นแปลงทีนี้ได้ปีหนึ่ง หัวมันจะขนาดหัวโป้มือนะครับ หัวแม่มือเราเนี่ย ผมก็รื้อแปลงมันแล้วก็หาคุยเอาหัวมันมาเหน็บตามต้นไม้พวกนี้นะครับ ต้นละหัวต้นละหัว <laughs> มันก็เลยเกิดอยู่ข้างต้นไม้หนึ่งต้นนะครับ เมื่อก่อนก็เรียนรู้วิธีการปลูกนะครับไม่รู้ว่าหยอดเมล็ดลง หลุมลงดินเลยง่ายกว่านะครับหลุมหนึ่งหยอดไปสิบยี่สิบเมล็ดเลยมันขึ้นมาเป็นกอเลยนะครับทีนี้ เมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูกเหมือนกัน อ้าว ฝักนี้ลืมห่อเมล็ดมันซะงั้น เฮ้ย เอาไงดีเดี๋ยว เอาพวกนี้แหละห่อมัน แกะเอาพวกนี้ก่อนห่อมัน เมื่อเราแกะ ถุงที่เราห่อออกมานะครับมันก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม แป๊บนึงนะครับชึบนี่ แล้วส่วนใหญ่ก็สุกอยู่ในนี้นะครับ ไม่หายไปไหนแต่ที่มันหายมันแบ่งไปก่อนก็คือพวกนกพวกไก่นั่นแหละมากินไปก่อนนะครับ เอาห่อเอาก่อนชึบ ห่อฝักนี้ไว้นะครับ ผมดูดูแล้วโซนนี้ก็ยังไม่แก่นะครับ ก็คงได้ประมาณนี้นะครับ ของวันนี้เมล็ดพันธุ์อีลอกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปแกะแล้วก็เอาเมล็ดไปผึ่ง ผึ่งลมผึ่งอะไรให้มันแห้งนะครับ อ่า ถือว่าเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกมากนะ ผมว่านะ ขนาดว่าลุงผมอยู่เมืองกาญเนี่ย แกมาชมสวนผมนะ มาเยี่ยม ตอนนั้นแกไม่รู้ว่าผมปลูกอีลอกนะ แกพูดขึ้นคำหนึ่งว่า โอ้โหว่าที่เมืองกาญทำไมเขาชอบกินกันจัง เขาเขาเรียกเนี่ยอีลอกนะ ที่เมืองกาญเขาเรียกแมงเพาะหรือแมงเพาะอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ชื่อมัน แกบอกว่าโอ้โหหามาปลูกหน่อยนะ ที่เมืองกาญมันก็คนนิยมกินมากเลย มาขายดิบขายดีมากนะครับ มีเพื่อนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ไปขายลอตเตอรี่ที่อุตรดิตถ์นะครับ แกก็ทักมาถามว่าโอ้โหที่สวนมีปลูกเยอะไหมนะครับ อยากได้พันธุ์ไปปลูกด้วย เพราะว่าแกไปเจอที่ในตลาดที่อุตรดิตถ์ที่แกไปขายลอตเตอรี่นะครับ คือเขาขนมาแบบสี่ห้ากระสอบแบบวางแป๊บเดียวหมดนะครับ คนซื้อดีมากนะครับ เพราะว่ามันแกงอร่อยนะครับ ยิ่งถ้าคนทำเป็นนะนะ อือหือผมก็จะแกงกินทุกปีนะ ปีละสามรอบสี่รอบนะครับ ในฤดูของมันนะครับ ช่วงต้นฤดูฝนนะครับ โอ้ มันอร่อยมากนะครับ แกงใส่ปลาแห้งนะ เป็นแกงส้มหรือว่าจะแกงใส่ปลากระป๋องก็ได้นะครับ ขอให้เป็นแกงส้มนะครับ ผมทำแบบบางครั้งผมใส่กะทิด้วยนะครับ เป็นแกงส้มกะทิแบบ อือหือ รส รสสัมผัสอะคุณลืมแกงส้มสายบัวไปได้เลย มันห่างชั้นกันสักสิบเท่าเลยนะ <laughs> สำหรับรส รสสัมผัสของสายบัวกับลำต้นของอีลอกนะครับ ต่างกันมากเลยนะครับ ถือเป็นหนึ่งพืชที่ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ แล้วก็น่าปลูกติดสวนนะครับ มาแล้วลูกน้องผมมาแล้ว มาอารักขาผมแล้ว <laughs> ว่าไงลูก หนาวไหม ไม่หนาวเหรอ อยู่ด้วยกันมาสิบปีแล้วนะครับ ตัวนี้ตั้งแต่ปลูกป่าปีแรกเลย จนหนวดมันงอกแล้ว ดูดิ คนกับหมาใครแก่กว่ากันแล้วลูก <laughs> โอ้ บรรยากาศยามเช้านะครับ สวนผมก็ต้นไม้บางชนิดก็เริ่มผลัดใบนะครับ แต่บางชนิดก็ยังเขียวขจีอยู่นะครับ บางต้นก็ตายไป เห็นไหม บนโกลนนี่ยางนานะครับ ผมว่านี่มันอยู่ข้างร่องน้ำแล้วนะ ดินตรงนี้ค่อนข้างดี เป็นทางน้ำไหล ดินชุ่มชื่นตลอดช่วงฤดูฝนนะครับ แต่พอฤดูแล้งตรงนี้มันแห้ง อ้าว ปีที่แล้วแล้งๆมาตายเลย ยางนาต้นนี้ เออ ทำใจนะครับ ต้นไหนตายคือตายไป คือสิบปีแล้วคุณเอาตัวเองไม่รอดเนี่ย พร้อมสมควรตาย <laughs> มันทนแรงไม่ได้อะช่วงปีแรงๆเมื่อกี้ เออ ขนาดว่าปลูกที่ที่ลุ่มๆแล้วนะครับ ไม่เป็นไร โซนนี้ตายหลายต้นเลยยางนาสี่ห้าต้นเลย ไม่เป็นไร ให้ต้นอื่นเขาโตแทน มันตายไปก็ช่องแสงก็จะเพิ่มขึ้นพอดีนะครับ ต้นไม้อื่นต้นพยุงต้นตะเคียนพวกนี้ก็จะเติบโตไปได้นะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับท่านไหนสนใจเมล็ดพันธุ์อีรอกนะครับเอาขายของอีกสักรอบนะครับ ปีนี้เก็บได้มาเยอะเหมือนปีก่อนๆนะครับอ่าท่านไหนสนใจเอาไปไว้ปลูกนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับจะปลูกลงดินช่วงนี้เลยก็ได้ไม่ต้องรดน้ำปล่อยตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวเขางอกขึ้นมาเองนะครับแนะนำให้ปลูกข้างต้นไม้แบบ ห่างโคนต้นไม้สักคืบมือหนึ่งนะ แล้วก็เอาดินกลบบางๆสักข้อครึ่งข้อนิ้วมือหรือว่านิ้วมือหนึ่งก็ได้นะครับข้อข้อข้อนิ้วมือหนึ่งนะครับ ปลูกเป็นหลุมนะครับ หลุมหนึ่งใส่ไปสักสิบเมล็ดเลยนะครับเดี๋ยวเขาขึ้นมาเป็นกอนะครับสิบหรือยี่สิบเลยก็ได้นะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ หรือว่าท่านไม่อยากปลูกลงดินเลยช่วงนี้ว่ามันยังไม่มีฝนดินยังไม่ชื้น ก็เก็บไปปลูกช่วงต้นฤดูฝนได้นะครับเมล็ดพันธุ์เนี่ยเก็บไว้ในที่ร่มแสง ระดับอุณหภูมิห้องเนี่ย เมล็ดพันธุ์เก็บได้เป็นแบบยันกลางฤดูฝนนะครับแล้วก็ ท่านไหนอยากจะเพาะใส่ถุงชำก่อนอ่าถ้า คิดว่าในสวนท่านมันรกมันอะไรยังไม่พร้อมปลูกเนี่ยจะเพาะใส่ถุงชำก่อนก็ได้นะครับแนะนำให้ใช้ เพาะช่วง หลังฤดูหนาวแล้วกันนะครับเพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยท่านไปเพาะช่วงนี้มันจะไม่งอกนะครับมันมีระยะพักตัวช่วงฤดูหนาวนะครับ ให้ถึงต้นเดือนมีนานะครับต้นเดือนมีนาปุ๊บเพาะใส่ถุงชำหลุมนึงเนี่ยเอ้ยถุงนึงใส่สักสิบเมล็ดเลยก็ได้ผมก็เคยเพาะแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องใช้ถุงเพาะชำใหญ่มากนะครับไซส์ไซส์ขนาดเล็กลงมาอ่าใช้ขนาดไซส์เล็กลงมาเพราะว่า ไม่เปลืองดินนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหยอดไปหลุมละสิบเมล็ดนะครับพอมันโตมากลางๆฤดูฝนท่านค่อยเอาไปปลูกลงดินก็ได้เช่นกันนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับคลิปนี้ครับ